กสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับเนาะตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อรรคพันธ์ฟาร์มนะครับเนาะอ่านะครับมีเป็นงัวบรามันเนาะครับเนาะบรามันลูกผสมนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งงัวงามของเพิ่นนะครับแล้วก็พร้อมเปิดราคาทุกตัวเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปชมงัวงามกันเลยครับผมอ่านะครับนี่นะครับนี่สิพามาเบิ่งงัวงามของเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวสิพาไปสอบไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนครับผม เอาครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมเอกชัยปทุมครับผม หรือว่าชื่อเล่นชื่อเอกครับ
กับชื่อฟาร์มเฮาชื่อว่าหยังครับ
ชื่ออรรคพันธ์ฟาร์มครับแซดซีครับ
ครับ ครับแท็กซี่
ชื่อแบรนด์ครับ
ชื่อแบรนด์เนาะครับเนาะเอานะครับคอกนี้นะครับผมเคยมาถ่ายแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับเนาะบัดนี้งัวชุดนั้นเพิ่นขายหมดแล้วเนาะครับเนาะ
แบรนด์แซดซี ครับ ขายไปแล้วครับ
ขาย ขายหมดแล้วครับอันนี้ก็เป็นงัวชุดเขามาใหม่นะครับ
ครับ
พร้อมเปิดราคาแม่นบ่ครับ
ครับ เปิดราคาทุกตัวครับ
อ่า เปิดราคาทุกตัวเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งแต่ละตัวของเพิ่นกันเลยครับผมเอานะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสำหรับตัวแรกที่เด็ดตัวแรกของเพิ่นเนาะครับเนาะนะครับเดี๋ยวสิพาไปสอบถามอ่ารายละเอียดต่างๆของตัวนี้เนาะครับเนาะนะครับตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับ
เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับอายุจักเดือนครับ
ครับ อายุ สิบสี่ เดือนครับผม
อายุสิบสี่เดือนเนาะครับเนาะนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับเนาะเบิ่งตั้งแต่เล็บเป็นต้นไปเพียแล้วครับนี่เล็บงามดีนะครับอ่าแต่งแต่งเล็บไปครับนี่
ครับ อันนี้ยังอยู่ครับผม มานำเจ้าของเก่าอยู่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นงัวท่านได้แต่งเล็บเด้อครับเด้อนะครับ
เพิ่งนำเขามาครับ
นำเข้ามาใหม่เนาะครับเนาะ
ครับนำเขามาใหม่ได้สี่ห้ามื้อครับ
อ่าเพิ่นได้มาสี่หามือนะครับตัวนี้โอ้สีแดงดีนะครับเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับอายุจักเดือนครับ
สิบสี่เดือนครับ
อายุสิบสี่เดือนนะครับนี่นะครับโอ้ที่เด็ดของเพิ่นนะครับเลี่ยมตัวดีนะครับเนาะเออหน้าสวยดีนะครับเออโครงสร้างใหญ่นะครับหนาลึกดีครับตัวนี้นะครับตะโหนกตรงกับขาหนาดีนะครับเนาะนะครับเนื้อหนังมังสาดีนะครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบห้า
สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับนี่นะครับนะครับเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านท้ายกันนะครับโอ้สวยดีนะครับตัวนี้อยากหย่อนเสียงจักหน่อยด้วยครับเด้อนะครับสวยดีนะครับนมสีเต่าว่ามีติงนะครับเนาะตัวนี้
ครับนุ่มสีเต่านุ่มงามครับ
เออแผ่น
แดงองตอง
<laughs> แผ่นหลังตรงดีนะครับตัวนี้สวยนะครับเนาะอ่าจัดท่าได้นะครับเชื่องเชื่องนะครับตัวนี้
เชื่องครับจัดทางง่ายตัวนี้ครับ
เออ สะดือก็สวยนะครับเลี่ยมตัวเป็นกระดาน สี่เหลี่ยมเลยเนาะครับเนาะตัวนี้นะครับเออสวยดีเลยนะครับ ยืนเชิดนะครับจัดท่าได้เชื่องๆนะครับเออนะครับ สำหรับราคาตัวนี้นะครับเดี๋ยวสิไปสอบถามราคาเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดไว้หลายปานใดนะครับสำหรับตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้มาครับกับเปิดไว้ร้อยหกสิบห้าครับผม
ร้อยหกสิบห้าคะแนนเนาะครับเนาะ
ครับแสนหกหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับ
ราคานี้ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ราคานี้เพิ่นให้ต่อรองได้เด้อครับเด้อนะครับ
ครับต่อรองได้นาคอกรถได้หลายครับนาคอก
เออหน้าคอกลดได้หลายนะครับราคาบ่มีการดราม่านะครับก็ตามความสวย
ครับ
อ่านะครับอ่าตัวนี้ก็สวยจริงอีหลีนะครับสมราคาเพิ่นเนาะครับเนาะ นะครับสวยอีหลีนะครับเชื่องๆนะครับ หนาลึกดีครับตัวนี้ นะครับ ราคาเพิ่นก็เปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับหรือว่าท่านใดอยากมาชมตัวจริงก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรเพิ่นไว้นะครับขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ดนะครับ
แปดเก้าเก้าหกครับ
แปดเก้าเก้าหกนะครับตำแหน่งที่อยู่เฮาอยู่ไสครับ
ครับ บ้านดงลาน
บ้านดงลานนะครับ
ตำบลดงลาน
ตำบลดงลาน
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับราคาเพิ่นลดได้หลายเนาะครับเนาะเอ่อ
ครับ ครับนาคอกรถได้หลายครับ
หนาหนาคอกลดได้หลายนะครับเอ่อท่านใดสนใจนะครับสวยจริงๆนะครับตัวนี้
ครับเขามาคุยกันครับผม
นะครับ เออนะครับอ่า ท่านท่านใดสนใจนะครับใบเฮามีบ่ครับ
ใบหลอดครบครับ
ใบหลอดรถใบหลอดครบเนาะครับเนาะเออพร้อมจด
ครับ พร้อมจด
ทะเบียนได้นะครับเออขึ้น
ครับพร้อมจดเอฟได้
เอฟ หนึ่ง ได้นะครับเนาะนะครับสวยจริงๆนะครับตัวนี้ นะครับเชื่อง สูงประมาณร้อยสามสิบห้าแม่นบ่ครับ
ครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะครับเนาะโอ้สวยจริงๆนะครับ นะครับ ท่านใดเอาไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับเนาะอืมก็ถือว่าราคานี้ก็พอฟังนะครับบ่แพงนะครับพี่น้องก็เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้ง่ายๆนะครับ
ว่า
เลี้ยมตัวดีแล้วนะครับ
ง้อคู่มือนี่ก็หายากครับ
แม่นซุมื้อนี้ก็หายากนะครับเนาะ <laughs> นะครับราคาตัวนี้ก็ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับเพิ่นให้ ต่อรองได้นะครับสวยจริงๆนะครับจัดท่าได้นะครับ นะครับเชื่องมากๆนะครับเนาะแต่ใดสนใจก็ โทรมาติดต่อเพิ่นเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวต่อไปกันเลยครับผมนะครับเอาครับนะครับมาชมตัวที่สองของเพิ่นนะครับเนาะเป็นที่เด็ดอีกตัวหนึ่งของเพิ่นนะครับเนาะตัวนี้สีแดงเม็ดมะขามเลยนะครับนี่ บดกบเครื่องเนาะครับเนาะตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ซื้อน้องหยังครับผม
ตัวนี้น้องเซเว่นครับ
น้องเซเว่นนะครับโอ
ครับผม
้ <laughs> หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับท่านใดสนใจก็แวะมานี่ได้นะครับ <laughs> นะครับเอานะครับตัวนี้อายุจักเดือนครับ
ตัวนี้อายุสิบสี่เดือนครับ
อายุสิบสี่เดือนนะครับเดี๋ยวนะ
เป็นลูกเอส เค ห้าสองศูนย์ครับ
โอ้ลูก เอส เค เอส เค ห้าสองศูนย์เนาะครับเนาะเป็นงัวของโชคนิรมิตฟาร์มนะครับตัวนี้สีแดงดีนะครับเอ่อลักษณะเด่นก็คือพวกเรื่องกล้ามเนื้อนะครับกระดูกโครงสร้างใหญ่ดีนะครับเนาะเนื้อเนื้อหนังมังสาดีนะครับสวยโบดครบเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวสิภาพมึงใกล้ๆนะครับยืนสวยดีนะครับตัวนี้กระดูกแข้งขาใหญ่เบิ่งตะเล็บไปเลยนะครับนี่เล็บสวยดีนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับโบดครบเครื่อง
ครับ ต่อขาดำนุ่มสีเต้าครับ
แม่นนะครับ <laughs> สวยดีนะครับตัวนี้โอ้งามนมซีเต้านะครับบ่มีติงนะครับเนาะเออนะครับตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับร้อย
ตัวนี้สูงมันร้อยสามสิบเจ็ดครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดเนาะครับเนาะสีแดงดีนะครับตัวนี้ที่เด็ดตัวหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้โบดครบเครื่องดีนะครับสำหรับตัวนี้เปิดราคาป่ะครับนี่
ครับ เปิดคือกันครับผม
ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เปิดราคานะครับเนาะตัวนี้เปิดราคาหลายปานไหนครับผม
ครับ ตัวนี้กับบ่แพงครับผมแสนสองหมื่นเก้าพันครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
เนาะครับเนาะโอ้พี่น้องนะครับไผโทรมาไว้ได้ไว้เด้อครับนี่โทรมาก่อนได้ก่อนนะครับนี่ตัวนี้ราคาบ่แพงนะครับเนาะเออราคาพอฟังนะครับท่านใดอยากเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ
ล่าสุดติดมาจำมือเช้านี่ครับ
อ๋อ <laughs> ติดมัดจำอ๋อนะครับอ๋อนะครับติดมัดจำแล้วนะครับเนาะอ่านะครับตัวนี้ก็มีคนจองแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับโอ้สวยจริงๆนะครับสมราคานะครับสมราคาอีหลีนะครับเชื่องเชื่องนะครับยืนสวยๆนะครับโบดกับเครื่องนะครับเนาะสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
หนังดีสีดี
หนังดีซีดีนะครับซีดีอีหลีนะครับเนาะแต่ว่าคอกนี้นะครับมีแต่แดงเม็ดมะขามนะครับเพิ่นเอามาแต่ละตัวสวยอีหลีนะครับ <laughs> เพิ่นขัดงัวมานะครับมีแต่ที่เด็ด
เน้นแดงๆครับ
เน้นแดงๆนะครับ <laughs> แดงว่ามีหม่องฟิวเลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับเนาะเอานะครับสำหรับตัวนี้เพิ่นก็ว่าติดมัดจำไปมื้อเช้าพะนะครับเออนะครับตัวนี้อยากต่อเพิ่นอีกนะครับเอาไปต่อมือต่อไปอีกอะลองโทรมาถามเพิ่นลองเบิ่งเด้อครับเด้อนะครับเออครับ
ครับ โทรมาสอบถามได้ครับหาเทื่อเพิ่นปล่อยต่อครับ
เออ ห้าห้าเทื่อเพิ่นปล่อยต่อนะครับเนาะราคากับบ่แพงนะครับราคาพอฟังนะครับตัวนี้สวยกระดูกโครงสร้างใหญ่ดีนะครับเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวสิพาไปชมตัวสุดท้ายกันเลยนะครับตัวที่เด็ดของเพิ่นนะครับเนาะอ่ะไปชมกันเลยครับผมเอานะครับมาชมตัวที่เด็ดตัวสุดท้ายของเพิ่นนะครับตัวนี้สวยมากๆเนาะครับเนาะเป็นงัวที่สไตล์ผมชอบคือกันนะครับตัวนี้นะครับเนาะเออนะครับเดี๋ยวสิพากันไป เอ่อสอบถามรายละเอียดตัวนี้เพิ่นนะครับอ่ะนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า อ่าตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก โอ้นะครับ <laughs> มีแต่แบบนี้เลยนะครับ ลูก ซีวายศูนย์เก้าหก
ซี วายตัวครับ
นาะครับเนาะตัวนี้แดงบ่มีด่างเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้อายุจักเดือนครับ
ตัวนี้สิบเดือนครับผม
ตัวนี้สิบเดือนนะครับสิบเดือนเต็มๆใบหลอดครบนะครับเนาะ
ครับ สิบเดือนใบหลอดครบ ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นงัวที่สไตล์หลายๆคนชอบเนาะครับเนาะเป็นงัวที่อ้วนมากๆนะครับนะอ่าอ้วนมากๆอ้วนหนาหนาลึกนะครับ
อ้วนหนาครับ หนังหนาขาใหญ่
กระดูกโครงสร้างใหญ่ดีนะครับตัวนี้นะครับ โอ้งามแห้งครับตัวนี้เลี่ยมตัวดีนะครับนะครับเกรดพรีเมียมนะครับเนาะมีแต่ที่เด็ดเท่านั้นนะครับที่จะเข้าคอกนี้ได้ <laughs> นะครับ
เดินสนามประกวดได้เลยครับ
แม่นครับตัวนี้เดินสนามประกวดได้เลยนะครับเนาะสวยจริงๆนะครับหน้าสวยหน้าตัวเมียดีนะครับหนังข้อหลายนะครับตัวนี้ตะโหนกใหญ่นะครับเนาะลำตัวยาวมากๆนะครับตัวนี้ยาวยาวอีหลีนะครับตัวนี้ใครมาชมตัวจริงบอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะครับสุดจริงๆนะครับตัวนี้เนื้อหนังมังสาดีนะครับแดงบ่มีหม่องฟิวเลยนะครับเนาะนะครับอายุสิบเดือนนะครับอ่าตัวนี้ท่านได้จดเอฟนะครับเนาะ
ยังอยู่ครับไม่ได้จดครับ
ยังบ่ท่านได้จดนะครับโอ้นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งด้านท้ายกันก่อนนะครับจังสิไปสอบถามราคาเพิ่นนะครับโอ้นะครับด้านท้ายกว้างดีนะครับสาวหน่อยตัวนี้นะครับตำแหน่งหางจับสูงดีนะครับเนาะชีดกระชับดีนะครับโอ้สุดจริงๆนะครับ
นิ่งครับนิ่ง
แผ่นหลังตรงดีนะครับนะครับเดี๋ยวสิถามราคาเพิ่นเนาะครับเนาะสำหรับตัวนี้นะครับเปิดราคาไว้หลายปานใดนะครับตัวนี้
เปิดไปร้อยเจ็ดสิบคะแนนครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนก็คือหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเนาะครับเนาะราคานี้ต่อรองได้บ่ครับ
ครับ ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับหนาคอกรถได้หลายคือกันครับ
<laughs> หน้าคอกรถได้หลายคือกันนะครับเพิ่นว่าโอ้สวยจริงๆนะครับยาวปานรถไฟนะครับยาวอีหลีนะครับนี่ยอมรับเลยนะครับตัวนี้สุดจริงๆนะครับเนาะเลี่ยมตัวดีนะครับเลี่ยมตัวดีนะครับนะครับเนื้อหนังมังสาดีนะครับเพิ่นเปิดไว้อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับหรือว่าแสนเจ็ดนาะครับเนาะแสน
ครับ น้องกาฟิลครับ
น้องกาฟิลนะครับอายุสิบเดือนนะครับพร้อมหลอดใบครบ
หลอดใบครบครับ
นะครับ นะครับโอ้สามารถจด เอฟ หนึ่ง ได้เลยเนาะครับเนาะตัวนี้นะครับเล็บงามเล็บสวยดีนะครับตัวนี้เออชีดกะ
สูงร้อยสามสิบสามสามสิบห้านะครับ
สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนาะครับเนาะ
แมนครับ
นะครับสวยจริงๆนะครับนี่โอ้นะครับ
หนังข้อครับ
นะครับหรือเดี๋ยวขอเบอร์ติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
แปดเก้าเก้าหก
แปดเก้าเก้าหกนะครับเนาะท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะครับเนาะหรืออยากมาเบิ่งตัวจริงนะครับอยู่หลังโรบินสันร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะหลังโรบินสันร้อยเอ็ดนะครับบ้านดงล้านนะครับตำบลดงล้านอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะมีง่วงงามสวยๆอยู่นี่นะครับเออเขามาหาเพิ่นได้นะครับเพิ่นยินดีต้อนรับนะครับไผมาฮอดนาคอกเพิ่นลดให้ได้หลายเนาะครับเนาะเออนะครับนาคอกลดได้หลายนะครับหรืออยากโทรมาติดต่อเพิ่นก็ได้นะครับเนาะเออ
ครับ ครับ
หรือว่าอยาก
ถ้าเขามาทาง
ติดต่อ
เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับผม
ทาง Facebook นะครับขอซื้อเฟซนะครับผม
เอกชัยปทุมครับ
อีก
เป็นภาษาอังกฤษครับ
อ๋อ ครับนะครับเดี๋ยวผมเสียวขึ้นตึ้งหน้าจอให้พ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ท่านใดมักเนาะครับเนาะก็ติดต่อเข้ามาหาเพิ่นได้เลยครับผมนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็ พามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับอากับอากับอรรคพันธ์เนาะครับเนาะอรรคพันธ์ฟาร์มนะครับท่านใด
ครับอัครพันธ์ฟาร์ม
มักตัวใดนะครับก็ติดต่อเข้ามาหาเพิ่นได้เด้อครับเด้อนะครับเพิ่นแบ่งทุกตัวนะครับอยู่นี่มีแต่ที่เด็ดสีแดงเม็ดมะขามนะครับ อยากชมตัวจริงก็มาได้เลยครับเพิ่น ยินดีนะครับที่จะต้อนรับอ่าพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะมาชมวัวนะครับเนาะหรืออยากมาปรึกษาเรื่องวัวเพิ่นก็ยินดีนะครับเนาะเออนะครับ
ครับ
อ่ะนะครับมื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องช่อฉลาดฟาร์มน้ำแม่ด้วยครับเด้อเพื่อจะได้รับชมคลิปงัวสวยๆงามๆนะครับกับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ